หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรนะฮะก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลย นี่เลยนะครับผมสำหรับ สามพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครนะฮะอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับผมรับได้จริงนะครับผม สามพัน เพชรนะครับได้มาแล้วนะครับโอเคนะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกกันด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมและก็โค้ดเพชรครับจำนวน หมื่น เพชรนั่นเองนะครับและก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางและก็โค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองทั้งหมดสี่โค้ดนะครับผมถ้าใครนะฮะอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้
Chegou a hora,
พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับ
solta o som.
แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอโลกนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับจำนวนห้าแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจชุดนะครับผมเป็นในส่วนของชุดเพลิงทมิฬชายนะครับก็เซตเพลิงทมิฬหญิงอย่างละห้าชุดเหมือนกันนะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเออนะครับทั้งสองอย่างเลยเนาะอย่างละห้านะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรเลยนะครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่เป็นแบบใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคแล้วก็พี่ยังมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะฮะที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมแต่ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นแบบเป็นชื่อนะฮะหรือว่าเป็นสองท่าทางนะฮะหรือเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับ โอเคแต่นะครับพี่มีกติกาสี่ข้อนะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้กติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเอง แล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับ คอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะกติกาสี่ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเริ่มที่ skin ปืน skin ปืนจะมีสองเป็นอ่า เอ็ม พี สี่สิบ Flashing Splash บวกอัตราการยิงหนึ่งบวก damage สองลบระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนครับอ่าเป็นในส่วนของ SCAR Arctic Titan นะบวก damage หนึ่งบวกอัตรายิงสองนะครับโอเคแล้วก็ลบ magazine หนึ่งเนาะนะครับสำหรับกระบอกนี้ ก็เป็น skin ปืน EVO ทั้งคู่เลยนะครับอืม แล้วก็จะมีสองท่าทางของเราครับท่าทางเป็นในส่วนของท่าทางนี่เลยนะครับโยกยาวโยกยาวอือ โอเคแล้วก็จะมีสองเป็นท่าทางให้ดอกไม้นี้เนาะนะครับแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าเป็นในสองของกระเป๋าคุณหมูสีชมพูอันนี้เลยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดแล้วก็จะมีสองโค้ดเพชร หนึ่งหมื่น เพชรครับผมสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับโค้ดของเราก็ประมาณนี้สี่โค้ดนะครับ บอกเลยว่า แต่ละโค้ดนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับโอเคแต่ก่อนอื่นนะฮะพี่นะครับขอพาน้องอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรกันมาบ้างนะครับอย่างแรกเลย Top Score เป็นในสองชุดของคริสเตียโนโรนัลโดอันนี้พี่ก็เล่นไปแล้วเนาะนะครับตรงนี้พี่เล่นไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะอันนี้อยากเล่นต่อ คือมันอันละยี่สิบเก้าเพชรปกติมันอยู่อันที่หกสิบถูกปะล่ะเออก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ นี่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นนี่ครับผมอ่าก็เป็นชุดกล่องเที่ยงธรรมนะครับเป็นชุดอ่า ก็เป็นชุดเดียวกับกับไอ้นั่นแหละเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ boxing อะไรอย่างไอ้นักมวยเออนะครับอันเดียวเลยนะครับเป็นเซตเดียวกันนะครับแต่ว่าเอามาแยกเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะเรียกว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของ ชุด ชุดใหม่เนาะเรียกว่าชุดใหม่ก็ได้นะครับเรียกว่าชุดใหม่ก็แล้วกันนะครับเป็นชุดใหม่ที่ว่า ยังไงอ่ะมันเอามาทำแบบโคตรเท่แต่ว่า น่าจะมาอยู่ใน Lucky Royale เนาะนะครับบอกก่อนเลยนะแล้วก็มีแรกของเราว่าตรงนี้มี กระเป๋านะฮะแล้วก็ ice wall ใหม่ด้วยเนาะ ice wall นี้ร้อยห้าสิบใช้ร้อยห้าสิบอันนะบอกก่อนนะครับ อ่ะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวขอสุ่มสามร้อยสิบเพชรก่อน ฮึบ อะชึบอือหือ บอกเลยว่าอันนี้เกลือแน่นอนนะครับเพราะว่า ice wall มันจะไม่มีการออกในนี้นะครับแล้วก็จะกลายเป็นของแรกนะครับสำหรับ ice wall ตรงนี้เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูการออกสีม่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ สีส้ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สีขาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคไป let's go เฮ้ย พี่ไม่มีทรงผมผู้หญิงเหรอ โอ้โหพี่พลาดฮะพี่ไม่มีทรงผมผู้หญิงอ่ะเสียดายจังนะครับช่างมันนะสามร้อยสิบครับผม กดไป เท่าไหร่ละสี่สิบสอง นี่หมดไปพันเพชรแล้วยังได้แค่สี่สิบสองอ่ะคิดเอานะฮะ อะชึบ อือหือ บอกก่อนเลยว่าไอ้วอลนี้คือแบบ เฮ้ยได้รองเท้า Favorite Surprise นะฮะ โอเคนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งพอ เฮ้ย ได้กางเกงนะครับกางเกงเอ้ย จะครบแล้วนี่เซ็ตผู้หญิงอ่ะเออขาดแค่ช่วงหน้านะครับอ่ะโอเค ปึ๊บ อือหือ อยากได้ไอวอล อะชึบจะเอาไอวอล ร้อยสามสิบห้าอันแล้วฮะตอนนี้อ่าเจ็ดสิบบึ้ม อันนี้เป็นหน้ากากของผู้หญิงใช่ไหมใช่ของผู้หญิงนะฮะแล้วก็ของผู้ชายอยู่ตรงนี้เนาะ คือเนี้ยมันสามารถแลกได้มันมีให้แลกอยู่แต่ว่าพี่จะเอาไอวอลคือไอวอลเป็นคาบุกิมันเฟี้ยว แต่เป็นไอวอลที่ไม่ค่อยจะ อะอะไรสักโอ้โหอีกสองอัน เอ๊บ อืม โอเคเรียบร้อยแลกไอวอลกันครับผม กดแรกไปนะเป็นไอวอลประตูนรกนะครับนี่ โอ้โหบอกเลยว่า เป็นของ rare นะครับไอวอลนี้จะเป็นของ rare นะนะเพราะของในนี้มันจะไม่มีแบบเอามาขายอีกมันจะให้สุ่มอันนี้คือไอวอลเดียวสามพันเพชรนะครับสามพัน สามพันกว่าเพชรเลยนะครับสามพันสี่ร้อยเพชร เฮ้ย เออสามพันสี่ร้อยเพชรอะถูกแล้วนะครับแล้วก็มีของชุดโรนโดนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับซองควงเป็นซองหิมะนะครับอ่าอ่า Winterland นะครับสองศูนย์สองศูนย์นะบวกระยะสองลบความเร็ว reload แล้วก็บวกความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งเนาะสำหรับตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็มีอ่าเดี๋ยวมาเราย่อตรงนี้อันนี้ก็สามารถมาส่งมาได้นะอีกสิบหกวันก็ตรงนี้มีอ่าเป็นชุดฟรีนะครับเรียกว่าชุดฟรีก็แล้วกันนะครับแล้วก็มี skin ปืนอีกสิบเก้าชั่วโมงนะครับอ่าเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูหน่อยก็แล้วกัน เนี่ยมันได้ปืนถาวรอ่ะ เห็นไหมพี่บอกแล้วมันจะได้ปืนถาวรนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบ มันจะมีสองขีดให้ดูนะฮะ อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ อะชึบ ขอรับขอรับก่อนครับละขอรับก่อนขอรับก่อน อ่ะโอเค อึ๊บอือหือ อะชึบอือหือ อะชึบอือหือเอ้ยได้ถาวรอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ไป ที่เผลอไป พี่อยากได้ เอ็ม พี ศูนย์ เนี่ยไอ้ไม่ใช่ เอ็ม พี ศูนย์ ไอ เขาเรียกว่า เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ อึ๊บอะชึบ เออได้แล้วเรียบร้อยนะครับครบแล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับตอนนี้ก็ เอ็ก เอ็ม แปด โอ้โหครบแล้วกว่าจะได้ครบนะครับแล้วก็อันนี้อ่าอะไรเนี่ยปึ๊บ อะจึ๊บ ที่เผลอไว้ไม่ได้นะฮะ อ่ะอีกทีนึง จึ๊บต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 ึ๊บอือหืออันอีกทีนึง อะจึ๊บโอ้โหลูกแก้วสองลูกเยโดนะครับอย่างเฟี้ยวนะครับผมโอเคตอนนี้ ขอรับในส่วนของไอ้นี่ก่อนคันคันสิทธิ์คันสิทธิ์นะครับสามร้อยสี่สิบแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมามากมายนะก็มีพวกอ่า skin ปืนนะเป็น อะไรวะเนี่ย Midnight นะ Midnight Mafia นะครับ แต่ละชื่อ เท่ๆนั้นนะครับโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขอซื้อขั้นสิทธิ์สักสิบขั้นหน่อยก็แล้วกันนะครับ อาชึบสามร้อยเพชรเรียบร้อยครับผมสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ คือมันไม่มีอะไรอัปเดตมาจริงๆนะครับคืออัปเดตมาแค่นี้พี่ก็มีหมดแล้วนะครับ คือมีทุกอย่างแล้วอ่ะเออง่ายๆคือมีทุกอย่างนะครับก็ไม่รู้จะเอาอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับเออคือมันเหลือได้ซ้ำนะครับตอนนี้อ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ของเรานะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะ ครับผม
Chegou a hora,
จุ๊บ จุ๊บ
solta o som.
บอยา จุกุ